วัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะก็ขอต้อนรับเข้าสู่การแถลงผลประกอบการของบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะสำหรับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่1ของปี2554นะคะก็สำหรับวันนี้อาจจะเห็น presentation ที่แปลกตาไปจากคราวที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่1เมษายนที่ผ่านมานี่ทางบริษัทชินคอร์ p ปอเรชั่นนะคะได้มีการเปลี่ยนโลโก้นะคะจากเดิมที่ อาจจะเคยเห็นคุ้นชินตาว่าจะเป็นลูกโลกสีน้ําเงินแล้วก็เขียนว่าชินนะคะคือตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมาเนี่ยเราได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะโดยมาใช้ตัวโลโก้ใหม่ที่ชื่อว่า In t o uch ตรงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของเ,ออเป็นรอยยิ้มแล้วก็มีสีสันที่สดใสนะคะก็แสดงถึงความเป็นมิตรแล้วก็การมองโลกในการม,มองโลกที่สดใสนะคะแล้วก็แสดงถึงความคิดสร้างสารรค์นะคะสำหรับในอนาคตนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่จะแจ้งให้ท่านนักลงทุนได้ทราบนะคะว่าเอ๊ะแล้วเห็นตัวธิกเกอร์ในตลาดเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะจากเดิมที่จะใช้ชื่อชินเนี่ยตอนนี้ก็จะเปลี่ยนตามโลโก้ใหม่ก็คือจะเป็น In Touch นะคะสำหรับในเรื่องของวิสัยทัศน์ของบริษัทนะคะก็ยังคงเป็นเช่นเดิมก็คือว่าทางบริษัทเนี่ยก็ยังเป็นเ,เป็นผู้นำในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจที่อยู่ใน ในกลุ่มธุรกิจสื่อสารและก็โทรคมนาคมนะคะโดยภาพของกลุ่มบริษัทนะปัจจุบันเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น3าสายธุรกิจนะคะดังเช่นที่เห็นนะคะในภาพก็คือว่าในสายของธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมไร้สายในประเทศนะคะแล้วก็ สายที่เป็นดาวเทียมแล้วก็ธุรกิจในต่างประเทศแล้วก็สายที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของมีเดียแล้วก็แอดเปิลไทซิงนะคะในส่วนของธุรกิจสื่อสารโทรคมานาคมในประเทศเนี่ยหลกัหลกๆตอนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นบริษัท AAS นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางอินทัชเองเนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณ42%นะคะแล้วก็ตัวออ a อ s อเองเนี่ยณนะปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ใช้บริการอยู่ประมาณ32ล้านเลขหมายนะคะแล้วก็มีส่วนแบ่ง ในส่วนของรายได้ที่ไม่รวมค่าเชื่อมโยงโครงขา่ายอยู่ที่ประมาณ53-54นะคะแล้วก็ในส่วนของธุรกิจออดาวเทียมแล้วก็ธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยในส่วนของธุรกิจดาวเทียมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทาง i n ินทัชเองเนี่ยก็ถือหุ้นอยู่ประมาณ41นะคะในบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนนะคะซึ่งณนะปัจจุบันเนี่ยก็มีดาวเทียมอยู่ สองดวงก็คือตัว c o n v e n t i o n a l Satellite ไล์น,นะคะหรือไทคม5แล้วก็มีดาวเทียมไอไทคม4นะคะซึ่งเป็นบอร์ดแบนซัททไลท์นะคะในส่วนของธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยที่เราถือผ่านธรรมาทางไทยคมเนี่ยณนปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการประกอบธุรกิจโทรคมนาคมในประเทศลาวแล้วก็กัมพูชานะคะโดยในประเทศลาวเนี่ยผ่านบริษัท LTC ซนะคะซึ่งณนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผู้นำนะคะโดยมีส่วนแบ่งมีจำนวนผู้ใช้บริการอยู่ที่ประมาณ1นล้านหกแสนราย ะะแล้วก็ในส่วนของกรรมัมพูชาเองเนี่ยก็ทางไทยคมเนี่ยก็เป็นผู้ถือหุ้นในเอมโฟนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีบัเก็ตแชร์เป็นอันดับที่3มนะคะมีจำนวนเลขหมายอยู่ประมาณ7จ0ดแสนเลขหมายนะคะ นอกจากนี้นในสายดาวเทียมแล้วก็ธุรกิจในต่างประเทศเนี่เราก็ยังมีตัว CS l o c i n f o นะคะซึ่งถ้าหากว่าท่านที่ได้ฟังมาตั้งแต่ชเช้านี่ก็ทาง CS l o c i n f o ก็ได้มีการพรีเซนต์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งเป็นธุรกิจทำ,ทำ,ทำ CS l o c i n f o จะทําธุรกิจในเรื่องของ Internet Service Provider นะคะแล้วก็จะมี Tele-Info Media นะคะซึ่งทําธุรกิจเกี่ยวกับ Yellow Pages แล้วก็เป็น Content Aggregator นะคะ ในส่วนของมีเดียแล้วก็แอดวติซิ่งนะปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีการถือหุ้นในบริษัท Matchbox นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจโฆษณาครบวงจรนะคะก็จะขอสรุปใน ในส่วนของคร่าวๆในส่วนของบริษัทลูกนะคะในเรื่องของผลประกอบการในไตรามาสแรกนะคะสำหรับ AS a s เงเนี่ยในไตรามาสแรกเนี่ยพีมีผลประกอบการค่อนข้างดีมากนะคะโดยไรายได้ที่ไม่รวมค่าเชื่อมโยงคงข่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ9.8%จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะอยู่ที่ประมาณ23,800ล้านนะคะโดยตัวที่ ทำให้รายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยหลักๆก,ก็คือรายได้จากธุรกิจฟิวเพสแล้วก็ในส่วนของที่เป็นธุรกิจที่ที่เป็นดอนวอยซ์นะคะซึ่งเป็นคีย์ไร v e เบอร์แล้วก็จากตรงนี้เนี่ยแล้วก็ในส่วนของ EB i ิด a หรือกำไรที่ก่อนการหักภาษีแล้วก็การหักพวกค่าเสื่อมราคาต่างๆเนี่ยในไตรามาสที่1อยู่ที่ประมาณ14,00ล้านนะคะก็เพิ่มขึ้นประมาณ1 1จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะแล้วก็ทำให้ตัว e b i t d a margin เนี่ยอยู่ที่ประมาณ46%นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว net นะ income เองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ6,300ล้านนะคะเพิ่มขึ้นถึง26%จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่รวมตัวค่า o ู v i ิวที่เราตัดออกไปนะคะประมาณ386ล้านเนี่ยก็จะทำให้ตัว normalized net profit เนี่ยอยู่ที่6,700ล้านนะคะเพิ่มขึ้น24%จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะในส่วนของไทยคมเองเนี่ยในส่วนของไรายได้เนี่ยก็ อ,อ,อาจจะดูลดลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีในรายละเอียดนะคะว,ว่าเกิดจากอะไรนะคะโดยรายได้เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะลดส่วนที่ลดเนี่ยจะมาจากในส่วนของธุรกิจธรุรกคมนาคมในต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะในกัมพูชาเนี่ยซึ่งมีการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงนะคะก็เลยทำให้รายได้โดยรวมเนี่ยลดลงนะคะ ในส่วนของ C s l o s ล็อ o ินะคะในไตรมาสแรกเนี่ยมีผลกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณอ,อยู่ที่105ล้านนะคะเพิ่มขึ้น21%นะคะจากปีก่อนแล้วก็เพิ่มขึ้น17%จนะคะจากช่วงไตรมาสสีที่ผ่านมานะคะแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่ที่เราจะนำเสนอให้นักลงทุนได้ไดเห็นอยู่เรื่อยๆก็คือตัว DTV นะคะตัว DTV เนี่ยจะเป็นจานรับสัญญาณ โทรทัศน์นะคะผ่านดาวเทียมซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยเ,เรามียอดจําหน่ายจานโดยรวมแล้วณปัจจุบัน,นอยู่ที่1ล้านจานนะคะซึ่งก็คือหมายความว่าถ้าหากว่าท่านไปดูทั่วประเทศเนี่ยจะเห็นจานเหลืองหรือจานดีทีวีเนี่ยอยู่ประมาณ1ล้านจานนะคะก็คือเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยในช่วงไตรามาสแรกของปีที่แล้วเนี่ยจะมียอดจานอยู่ที่ประมาณแค่ประมาณ6กแสนนะคะ,สะแสดงว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดจําหน่ายจานจานรับสัญญาณ โทรทัศน์ตรงนี้เพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงนะคะในส่วนของธุรกิจธุรกิจคมนาคมในประเทศน,น,นะคะนี่ขอสรุปคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะก็จะเห็นได้ว่าตัวสวิสเซอร์วัลนูที่ไม่รวม IC เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่4ประมาณ3%เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตัวนอร์นไวย์เนี่ยจะเห็นสังเกตได้ว่าตัวนอร์นไวย์สเซอร์นูเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง26%จากปีที่แล้วนะคะอันนี้เนี่ยตัว Key Driver เนี่ยก็คงจะ เกิดจากการที่ทางบริษัทเนี่ยได้มีการโรเอาท์ในส่วนของให้บริการเ,เรียกว่าเป็นไวเลสบรอดแบนด์นะคะทั้งผ่านที่เป็นเอชด้วยแล้วก็มีการขายตัวแอร์การ์ที่ใช้กับตัวโน้ตบุ๊กด้วยซึ่งตรงนี้ทำให้มีการใช้ ในส่วนของธุรกิจบอดแบงน์มากขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆที่ใช้ในบนโทรศัพท์มือถือได้ง่ายขึ้นทั้ง Facebook, Twitter หรืออะไรก็ตามนะคะซึ่งได้เป็นได้รับความนิยมค่อนข้างสูงอีกประการหนึ่งซึ่งเป็นตัวไรฟ์ในส่วนของธุรกิจ Non-voice เนี่ยก็คือตัวโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะตัวแฮนด์เซตเองเนี่ยที่มีราคาต่ำลงจากสมัยก่อนเมื่อ2ปีก่อน ลดลงมีการแข่งขันค่อนข้างมากทําให้ราคาลดลงนะคะก็ทําให้ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถซื้อมาใช้ได้นะคะแล้วก็ในตัวในตัวของ ebitda margin ของตัว as เนี่ยก็จะดูลดลงจากไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้วนะคะอันนี้หลักๆเนี่ยเนื่องมาจากธุรกิจการขายตัวโทรศัพท์เนี่ยตัว device เนี่ยเนื่องจากว่าตัว margin น,นี่ยจะลดลงนะคะซึ่งอันนี้นเนี่ยไม,ไม่ได้ไม่ได้เป็นกังวลสำหรับเรานะเพราะว่า จริงๆแล้วธุรกิจของ AS a s เอเงเนี่ยเป็นการให้บริการนะคะดังนั้นเนี่ยค่าใช้บริการเนี่ยเป็นเป็นสิ่งจําเป็นในส่วนของการการขายเครื่องมือถือเนี่ยเป็นแค่เครื่องลูกขายเป็นอุปกรณ์สําหรับเพื่อที่จะมาใช้เซอร์วิสของเราน,น,นานๆเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นในตัวนั้นก็จะสะท้อนให้เห็นในตัวเซลล์มาร์จินนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นตัวมาร์จินของธุรกิจการขายเครื่องโทรศัพท์นะคะจะเห็นได้ว่าดรอปลงนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ13.2นะคะก็คือดรอปลงจาก16เมื่อไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้วนะคะแต่ว่าก็คือค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะคะแต่ว่าในส่วนของฟรีแคชโปรเองตัว Free รีแคชโ o w ตรงนี้ก็คือมาจากตัวอีบิดาหักด้วย ตัวเงินลงทุนหรือตัว c a p เกนะคะก็จะเห็นได้ว่าดีขึ้นนะคะมาอยู่ที่ประมาณ1,3500ล้านในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นะคะก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ12%นะคะ year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น13%จากช่วงไตรมาส4ี่ที่ผ่านมานะคะในตัวของเงินลงทุนเองเนี่ยในไตรมาสแรกเนี่ยเราใช้จ่ายไปแค่ประมาณ800ล้านบาทนะคะแต่ว่าเ,เราได้ ทางบริษัท AS a s เอเงเนี่ยก็ได้มีการให้ไกด์ a n นกับนักลงทุนว่าทั้งปีเนี่ยงบลงทุนเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ10,000ล้านนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรายังคงยืนยันที่ตรงนั้นไว้อยู่นะะเพราะว่าในช่วงในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยเราก็จะมีการลงทุนเพิ่มในส่วนของการให้บริการ3 g บนลื่นความถี่เดิมที่เรามีอยู่นะคะก็คือบน900เมกะเฮิร์ตซ์นะคะซึ่งลื่นลื่นความถี่นี้เนี่ยก็คือขึ้นขึ้นความถี่ปัจจุบันที่เราได้มาเป็นสัญญากับทันทีโอทีนะคะ